สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังจะนอนแล้วนะคะ แต่นึกได้ค่ะว่ามีหนึ่งอย่างยังไม่ได้ อ่าเอามาให้ ดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่ อ่าก่อนปีใหม่แล้วนะคะ คือโหลนะคะ ได้ถือของปั้นไฮค่ะ นี่นะคะเป็นชุดนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะมาเปิดแลกันบนเทนอนเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมแล้วค่ะ ลูกชายนะคะ กับลูกสาวค่ะ เขาซื้อกันมาให้นะคะ อย่าให้ แม่ช่วยนะคะ เดี๋ยวไปเล่นนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะ อ่า นี่เปิดมาแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นพันนี้ค่ะ ภาพจะเอียงเอียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่บนเตียงนอนแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นลิปนะคะ โอ้เปิดยานะคะ เป็นสีไร เป็นสีนูดนะคะ ตัวนี้เป็นสีนูดนะคะ เป็นสีแบบ นูดผู้ดีผู้ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีไรเดี๋ยวแลก่อนนะคะ ว้าว แดงส้มนะคะ สีนี้แดงส้มเลยค่ะ เมียร่างชอบเลยนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อายแชโดว์นะคะอายแชโดว์ส่วนตัวนี้ก็เป็นลิป อ่า ลิปกลอสนะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวสำหรับว่าพก พาติดตัวไปในไปทาตอนกลางคืนนะคะ มันจะเหมือนกันตัวนี้ก็มันก็บอกว่า เออแต่ขวดสีไม่เหมือนกันข้างใน อ่านไม่เห็นนะคะ ตัวหนังสือตัวเล็กเกินเลยมันเป็นสีทองนะคะ มันก็จะสะท้อนแบบนี้นะคะ รู้แต่ว่าเป็นครีมทาตอนกลางคืนค่ะ ยังไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวจะใช้ค่ะ ส่วนอันนี้ มันก็บอกว่า อะไรซุปเปอร์บัวบัวไม่รู้นะคะ เพราะว่าตัวเล็กว่าแม่จะได้ไม่เห็นนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็เป็นครีมนะคะ เป็นครีมอีกหนึ่งตัว ตัวนี้นะคะ กับอันเล็กมาเดียว ตัวนี้ไว้เวลาเราไปไหนมาไหนนะคะ ตัวนี้ไว้ที่บ้าน อันนี้เป็น อ่าอายแชโดว์นะคะ แล้วก็จะมีสีปัดแก้มค่ะ สี ช่วยมาเลยนะคะ จะใช้พือมดเหรอนี้ ไม่ใช่ก็ได้แต่งหน้านะคะ โหลซื้อมาให้ ของขวัญปีใหม่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอายแชโดว์เหมือนกันนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อันนี้สีปัดแก้มช่วยหมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทลาง อ่า ทำความสะอาดเททาตานะคะทำความสะอาดรอบดวงตา